ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ นี่ก็ฝนตกแต่เช้าเนาะ มาเลาะเบิ่งเห็ดกันเด้อเห็ดปวกเขาเจ้าว่าเห็ดปวกออก เบิ่งดูมันมีอยู่บ่ เข้าป่านิดนึงนะคะ ยุงก็เยอะมาก ป้าเห็นอีหลีได้พี่น้อง พบอีหลีเลยเฮ็ดผู้ผู้ป้าเต็มป่าอยู่ได้ผู้ บานแล้วฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะฝนตกตอนตีห้าตีตีสี่กว่าๆนี่ ฮอดตีห้า ผู้พี่น้องเอ้ยผู้ ที่นั่นใดบาทนี่ถุงก็บ่ได้เอามา โอ้ย บานก็บานบาท แม่นข่อยเหยียบแล้วบ่นี่ โอ้โถ แมงเมืองเพิ่นก็มาเจาะท่าแล้วนะ อืมปุ๊ เนาะยุงกับพ่อยุงบาดนี้กัดฮอดหูข่อยบาดนี้ ข่อยเมื่อเอาถุงก่อนเด้อ ป้าโถ โอ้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  ยุงกัดยุงหามข่อยแล้วนี่ โอ้พี่น้องพูโถพู หลายอีหลีเนี่ย ว่ามันเป็นเห็ดปวกอัน เห็ดปวก จิกน้อยเนาะ โอ้ยข่อยเมื่อเอาถุงใส่ก่อนพี่น้อง ยุงกัดยุงกัด